ใช้เท่าไหร่ก็ควรจ่ายเท่านั้น Orange จึงคิดค่าโทรเป็นวินาทีตามจริงที่คุณใช้ ไม่มีอัตราขั้นต่ำ อนาคตสดใส อนาคต Orange
สั่งพิซซ่าหนักเครื่อง ต้องเดอะพิซซ่าเท่านั้น พิเศษชุด Supremo พร้อม chicken wing เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
สิบเอ็ดสิบสอง
งานของผมต้องใช้สมอง ผมเลือกดูเม็กซ์วันพลัสไฮคิววันให้ลูก เพราะเป็นสูตรผสมน้ำมันปลา
ใหม่รสจืดพร้อมรสน้ำผึ้งและกลิ่นวานิลา
ผมว่าสูตรนี้ดี เพราะค้นคว้าโดยสถาบันวิจัยดูเม็กซ์ที่ผมมั่นใจ มีลูกเก่งและจิตใจดี ผมว่ามีค่าที่สุดแล้ว
ธรรมชาติจากชาออสซี่ ผสมผสานกับไพร็อกโทนโอลามีน เพื่อการขจัดรังแคอย่างมั่นใจ ผมสวยอ่อนโยน ปราศจากรังแค ที ทรี Anti Dandruff สัมผัสนุ่มนวลจากธรรมชาติ
ตาเอ๋ อะไรเอ่ย งูตกลงไปในถังขยะ งูจะฉกอะไรคะ
ตลกรับประทานแบบเนี้ยต้องเจอเจลลี่มิกซ์รสใหม่ สลับผสานน้ำลูกพรุนเปรี้ยวอมหวานอร่อยไม่เหมือนใคร กดปุ๊บปั๊บปั๊บเจลลี่มิกซ์ใหม่รสน้ำพรุนสลัด
โอ้
ขาวเกินหน้าเกินตา We White Whitening Roll On
วิสกัสชนิดเม็ดสูตรใหม่ อร่อยแบบไม่เคยมีมาก่อน รูปเม็ดเล็กลงสัมผัสรสได้ดีขึ้น อืม อร่อยแค่ไหน ดูเองแล้วกัน วิสกัสสูตรใหม่ได้ลองต้องติดใจ
เมื่อมีอาการเจ็บคอ บรรเทาด้วย Strepsil Strepsil บรรเทาอาการเจ็บคอ ใหม่ Strepsil แพ็คแปดเม็ด Strepsil ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ
คุณค่าของหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหนืออัจฉริยภาพ นำ A Beautiful Mind เข้าชิง แปด รางวัลออสการ์ รวมภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และดารานำชายยอดเยี่ยมรัสเซลโครว์
Same with love, I guess.
A Beautiful Mind สิบห้า มีนาคมนี้
ผู้ชายนะเหรอ ชอบผู้หญิงตรงไหน ดูดีมั้ง อย่างกุ๊กขวดเนี้ย ปรุงทีไรเทใจให้ทุกที กุ๊กน้ำมันถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครปฏิเสธ
เฮ้ย นั่นดิ รถเสีย สแน็คแจ็คเขาสนับสนุนให้คนทำดี
เฮ้ยรถเสีย
แม่เดี๋ยวหนูติดให้นะ ผมแม่ลื่นจัง
อยู่ที่ครีมนวดผมแฟซ่าใหม่จ้าถ้านี่เป็นเส้นผมนะครีมนวดผมทั่วๆไปเนี่ยเป็นอนุกรมแต่ถ้าเป็นครีมนวดผมแฟซ่าใหม่อนุเขาแบนก็เลยเคลือบบำรุงได้ทั่วเส้นผมทำให้ผมนุ่มลื่นตลอดเส้นไงล่ะคะ
ครีมนวดผมแฟซ่าใหม่ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดอุดมคุณค่าธรรมชาติ
ลื่นจัง
ทำไงอะ
ไม่บอก
คุณภาพผมที่ครอบครัวฉลาดเลือกแฟซ่า